สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมช่อง TEACHER RACING นะฮะตอนนี้ผมก็จะ พาไปเติมน้ำมันโอ้โหเหลือขี่มาตั้งหกสิบสี่กว่าโลแล้ว ดูดิว่ามันจะ เหลืออีกกี่ลิตรนะอันนี้ผมจะวัดลองวัดจากไอ้นี้น้ำมันให้ดูนะครับ ว่า ไม่เคยแบบเติมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหมดถังอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยฮะเดี๋ยวดูเต็มถังเลยครับว่าเท่าไหร่ครับหกสิบสี่แล้วหกสิบสี่จุดสอง เอาเก้าห้าเต็มถังครับผม
เก้าห้าเต็ม
ครับ เอาถึงขอบเหล็กนี่เลยนะครับ
มาจากไหนคะเนี่ย
สีคิ้วฮะ น้ำมันเกือบหมดเลย
ถังหนึ่งประมาณเท่าไหร่
อะไรฮะ
ถังหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
ราคาใช่ไหมว่าน่าจะประมาณสักสามร้อยหกสิบประมาณนี้ผมกล่าวไว้นะ เยอะอยู่ มันเกือบหมดถังเลย เกือบไม่ถึง <laughs> นี่เหรอ สิบเอ็ดลิตรสองร้อยห้าสิบ
ไม่กล้าบีบแรงเลยเดี๋ยวก็พุ่งถูกสี
ถึงถึงถึง ไม่เป็นไรฮะ
<laughs> ไม่ค่อย
ได้อยู่มันไม่ค่อยได้อยู่
โอ้อีกนานอยู่แล้วกว่าจะเต็ม ถังเบลอเลยเนาะ
ใช่ฮะ
อ้าวเขาบอกสิบเจ็ดสิบแปดลิตรเจ๊ก็บังอะไร
<laughs> อันนี้สิบสี่ลิตรละเกือบหมดถังอ่ะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
เออสิบห้าลิตรละ อืม มาถึงขอบเหล็กเลยฮะพอดีเลย หกสิบพอดีก็ได้ฮะสามร้อยหกสิบก็ได้ฮะ ว่าผมก็มีสามร้อยหกสิบพอดีแหละ <laughs> เตรียมไว้อย่างเป๊ะเลย
พอดีเลยค่ะขอบเหล็กพอดีเลย
ปาดสิบหกจุดเจ็ดลิตร
สิบเจ็ดลิตรเกือบสิบเจ็ดลิตร
เอ๊ะเกือบหมดแล้วด้วยนี่
เต็มพอดีเลย
ใช่ คือมันจุได้สิบเจ็ดลิตร อือหือ
สามร้อย
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครบไหมลองนับดูฮะ ครับ เหลืออีก ศูนย์จุดสาม ลิตรอะ โอ้โหเกือบไม่ถึง
หมดเกลี้ยงตับ
ถ้าถ้าถ้าปั๊มไกลไปอีกนิดนึงเนี่ยผมว่าไม่ถึงได้เข็นแน่
จากนี้ไปปตทอยู่ประมาณห้าโลได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกผมว่า
ห้าโล
ใช่ได้ประมาณสามโลนี่แหละผมว่าสามสี่โลนี่แหละ
จากนี้ไปจะเป็นปตทอยู่ห้าโล
ใช่ ใช่ อ๋อ
ร้อยครบค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครบเนาะ เอา หกสิบสี่จุดสอง มันขี่ได้ประมาณหกสิบโลนี่แหละฮะ เกือบหมดถังเลยฮะอีกนิดนึง หกสิบอ่าเจ็ดสิบโลอ่ะตีแบบเลขกลมๆเลยนะเจ็ดสิบเลยฮะ โอ้โหสุดยอดจริงฮะ ก็สรุปได้ง่ายๆว่า รถ R หก นะครับถ้า ถ้าหมดถังนะ ก็ คือคือถ้ามันขึ้นเออเขาเรียกว่าอะไรขึ้นสีส้มๆอ่ะวิ่งได้ประมาณ เจ็ดสิบโล โดยประมาณฮะ เจ็ดสิบโลนี่คือหมดเกลี้ยงเลยฮะแต่เจ้าชัวร์ก็
Okay.
เหลือสักประมาณอ่า เท่าไหร่ดีวะ หกสิบอ่ะหกสิบห้าสิบนะฮะกันไว้นะครับผม หมดจริงๆครับเมื่อกี้นี่หมดเลยสามร้อยหกสิบบาทนะฮะได้สิบหกจุดเจ็ดลิตร เต็มพอดีเป๊ะนะฮะ เพราะนั้นนะฮะโอ้โห มันมันมันไม่ชัวร์ตรงเกบอกน้ำมันเรานี่แหละว่ามันจะ คือว่ามันประมาณเท่าไหร่ฮะ วัยรุ่นวัยรุ่นฮะวัยรุ่น ไปไปไป ไปพัด ไปพัด กินข้าวกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปมานะครับสวัสดีครับ